เช้าที่มหานครดงใหญ่นะครับ นี่ดูครับ สวัสดีครับเฮีย โอ้หมอกเต็มเลยครับวันนี้ วันนี้ที่มหานครดงใหญ่นะครับผมนี่ครับ แปลกมากเลยโอ้โห นี่ครับหมอกครับ หมอกน่าจะเป็นความเย็นนะครับผมนี่ครับ นี่ตรงตลาดนะครับด้านตลาด จะให้ดู ที่ถนน กับตรงตลาด นี่หน้าวัดบ้านดงใหญ่นะครับด้านโน้นจะเป็น ออกไปถนนแล้วก็ไปที่เมืองนะครับ นี่ครับที่วัดบ้านดงใหญ่ หมอกจะมีเป็นหย่อมๆเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตลาดคุณพระช่วย แต่ตอนนี้สายลงก็น่าจะหมอกน้อยลงแล้วนะครับผมดูแล้วเช้านี้โอ้โหสุดยอดเลยหมอก นี่ตลาดคุณพระช่วย ตลาดคุณพระช่วยนะครับ ยอดเลย โอ้เยอะมากเลยวันนี้
จะกินอะไรนี่
สวัสดีตอนเช้าเฮงๆรวย
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีตอนเช้าเฮงๆเหมือนกัน
ๆอืมเฮงๆรวยๆกันทุกคน
อยากรวยอยากรวยดิ
อยากรวย <laughs> ครับ
เราประมวล พอหลอดแล้วก็ได้เงินนี้
วันนี้ขายถูกนะครับ
ขอให้ขายหมดขอทุนคืนก็พอ
เออเอาแค่รอดไปเดือนเดือน
เอาแค่รอดใช่ไหมครับเอาแค่รอด
จ้าขอเอาแค่รอดงวดนี้
เอาแค่รอดไปเดือนเดือนก่อนพี่
แค่รอด
เจ็ดอีกทีตอนสามสิบแต่ขอบคุณมาก
เอาสันนอกมาครึ่งกิโลหั่น
หั่นเหมือนเดิมไหม
หั่นเหมือนเดิมหั่นสเต็ก
กินอะไรคุณยาย
ทำไมมีหมอกครับวันนี้มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดอะไรขึ้นมา
เออวันนี้หมอก ดีใจหลาย
เป็นกับฝนนี่
เออ
เป็นกับฝนเนาะ
คนก็วันนี้เคยมีหมอกลงยาย
นี่ครับ มันใช่ผมก็ว่าไม่น่ามีหมอกนะ
ไม่เคยมีหมอกยายนี่มันตกอ่ะ
ไม่น่ามีหมอกเนาะ
จ้ะ